สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเกษตรต้องกินได้ by นพดลครับ เจอกันอีกคลิปครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่28 29 กุมภาแล้วนะครับ กับออเดอร์วันนี้ เก็บมะนาวส่งลูกค้าประจำ10 กิโลนะครับ ทำเกษตร ต้องกินได้แบบนี้นะครับ มะนาวตอนนี้ก็เริ่ม จะบางๆแล้ว นะครับโตไม่ทันแล้ว แต่ก็พอมีส่งลูกค้าประจำอยู่นะครับ ไม่ได้ออกไปขายเองตอนนี้ส่งให้เฉพาะลูกค้าที่เขาใช้ประจำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านยำ นี่แหละครับ ทำเกษตรแบบ ผสมผสานเกษตรแบบยั่งยืน ไปต้นอื่น ทำเกษตรแบบนี้ ทำดีๆ คิดดีๆวางแผนดีๆ มันจะมีรายได้เข้ามาทุกวันนะครับ โอ้ย มะนาวต้อง มองดีๆนะครับบางทีเราอยู่ฝั่งเนี้ย แต่ มันจะไปเห็นฝั่งนู้น แต่เพราะนี่เห็นไหม ถ้ามองไม่ดีก็ไม่เห็น เราอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะเห็นฝั่งนู้น แต่พอเราไปอยู่ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นฝั่งนี้ มะนาว โตไม่ทัน โตไม่ทันเลยเห็นไหมครับเนี่ย กำลังติดใหม่ กำลังติดใหม่ โอ้ย เห็นบ่เพื่อนๆ ตามสูตรที่ผมบอกนะครับตามสูตรที่ผมแนะนำ ตัดเลนกิ่งไปเลย เราก็จะมีมะนาวขายเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของมะนาวก็นี่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องรอฤดูกาล นะครับมะนาวฝรั่งไม่ต้องรอมันจะมีขายเรื่อยๆถ้าเราขยันนะครับ ทำให้เป็น ไปดูต้นอื่น นอกจากขายลูกได้ เราก็ตอนกิ่งขายได้อีก เห็นบ่ เกือบได้ขายละกิ่ง นี่ตุ้มตอนนะครับ ต้องมองดีๆครับ บางทีใบเนี่ยลูกมันจะอยู่ข้างล่างๆเนี่ย ลูกมันจะอยู่ข้างล่าง ใบเขาจะบัง เบิ่ง เบิ่งดีๆ นี่ ไป ดูต้นอื่นต่อ น่ะ แอบอยู่ แอบอยู่ข้างล่าง เอาไว้เก็บกินตอนแก่ครับเพื่อนๆ ทำอันนู้นอันนี้ไม่ไหว เริ่มหมดแรงก็ยังอย่างน้อยก็ยังมีมะนาวไว้เก็บขาย อู้ ลูกเบ้อเริ่มเลยข้างล่าง โอเค มีอีกไหม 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 วันนี้ยังไม่มี ยังไม่โต เดี๋ยววันนี้จะบอกเคล็ดลับการปาดมะนาวแบบเปลือกหนานะครับ บางคนปาดไม่ถูก ก็จะบดไปบีบยาก เปลือกมันหนา เปลือกมันแข็งบีบยาก เดี๋ยววันนี้จะแนะนำนะครับ แนะนำการปาดที่ถูกต้อง ท้ายคลิปนะครับ จะบอก เก็บเสร็จแล้ว เก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะบอกนั่นแหละ จะทำให้ดูนะครับ ได้ไหม 10 โลวันนี้ มันก็ยัง ก็ยังมีนะครับ นี่เพื่อนๆ เพราะว่ามันยังไม่โต มันต้องรอ มันยังไม่ได้อายุ ต้องรอนะครับ ต้องรอก่อน อันนี้ต้นที่มาถ่ายให้ดูเมื่อวาน ปึ๊บเห็น ต้องดูดีๆ มันชอบแอบนี่ โอ้น่ะ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ เกือบจะ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นสัก ส่งฟรี3กิ่ง199ส่งฟรีทั่วไทย เผื่อใครสนใจ ลองทิ้ง คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป นะครับ กิ่งตูมตอน มีแต่กิ่งสวยๆกิ่งใหญ่ๆนะครับ แต่ชุดนี้ผมทำกิ่งใหญ่มาก ประมาณเมตรขึ้นไปอะ ความยาวนะครับ เมตรกว่าเมตรตั้งนั้นเลย ต้นนี้โอ้โห ดอกดกมากครับเพื่อนๆมาแล้วผู้ช่วยผสมเกสร ผึ้งน้อยสโมสรผึ้งน้อย เห็นบ่ครับ ปลอด สารจริงๆ ผู้ช่วยผสมเกสร แต่ก่อน ช่วงนี้เขาหายไปนะ เดี๋ยวจะบอกการฝานมะนาวนะครับ อันนี้เป็นมะนาวทูนเกล้าและเมล็ดเปลือกจะหนานะครับโดยเฉพาะถ้าเราเก็บมาจะใหม่ๆจะขึ้นจากต้นเนี่ยนะครับเปลือกเขาจะหนานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นการปาดนะครับ ให้ปาดข้างๆครับเพื่อนๆนะครับอย่าไปปาดครึ่งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อน ลองดูนะครับให้ปาดเฉียงๆข้างๆแบบนี้นะครับอันนี้ตรงกลาง ให้ปาดลงแบบนี้ นะครับ แล้วดู อุ้ย เอาแบบเนี้ยมันจะบีบน้ำได้เยอะมากครับเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ
อ่ะพูด อ่ะน้องเจ
ยาว ถ้าไปปาดขวางนะครับถ้าไปปาดตรงกลางอย่างเงี้ย ปาดอย่างเงี้ยนะครับปาดขวางอย่างเงี้ย มันจะบีบน้ำยากนะครับมันจะเปลือกก็จะหนาเห็นไหมเห็นเพื่อนๆเห็นเพื่อน เห็นเปลือกบ่ เนี่ยเปลือกก็จะหนานิดนึงนะครับแต่ถ้าเราบีบอย่างเงี้ย มันจะบีบง่ายมันจืดเนี่ยนี่ยังไม่หมดนะนี่ดูเอานี่ เห็นบ่ อุ้ย แต่ถ้า มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเอาไปแต่งจานนะครับแต่ถ้าแต่งจานอะ ปาดเป็นแว่นๆ ปาดเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วไปแต่งจาน แต่งจานแต่งแก้วอันนี้สมมุติว่ามันเป็นกลมนะพอดีผมปาดไปแล้วจะไปปาดรูปใหม่ก็จะได้แต่งจานปลานึ่งมะนาว หรือจะไปแต่งแก้วเครื่องดื่มที่ จะเป็นพวก น้ำแดงโซดามะนาวอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สวย เห็นไหมมันไม่มีเม็ดมันสวยอะนะครับมันแต่งแล้วมันสวย เพราะลูกค้าบางคนของผมก็เอาใช้มะนาวเนี่ยนะครับจริงๆนี่แหละไปแต่งแก้วหรือไปบีบกับ น้ำ จะเป็นพวกเครื่องดื่มพวกนั้นนะครับกลุ่มพวกนั้นนะครับ ยังเปรี้ยวไม่หายเลย โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องเกษตรกินได้บายนพดลด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ